สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปรวมนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ มิถุนของผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เรามาเริ่มดูไพ่กันเลยนะคะ อ่า ลักษณะไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ เอ่อ รู้สึกขึ้นมาสามราศีแล้วนะ ดูไปหก เอ้ย ดูมิถุน อ่ะ ดูไปหกนะคะ ขึ้นมาสามแล้วนะคะ มันหมายถึงความมั่นคงที่เริ่มจะไม่มั่นคงแล้วนะคะ อะไรที่คิดว่ามันแน่ๆ เริ่มไม่แน่ละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ชาวราศีมิถุนนะคะ เวลาทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องนะคะ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ จากคนที่เคยเป็นคนเหมือนกับยอมได้ทุกอย่างอะ ตอนนี้อาจจะเริ่มไม่ยอมแล้วนะคะ เริ่มแข็งขืน เริ่มแบบนิ่งมานาน นิ่งไม่ไหวแล้ว ที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามันมาอยู่ในตัวตำแหน่งของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะฮึดฮัดนะคะ สำหรับคนที่เคยเหมือนกับคล้ายๆกับยอมทุกอย่างอะนะคะ ยอมให้เขาว่ายอมให้เขากระทำ ตอนนี้ไม่ไหวละ นิ่งมานานนะคะ ถึงช่วง ถึงช่วงไม่ได้ช่วงเอาคืนนะ แต่เป็นช่วงที่เหมือนปล่อยพลังเนาะ อ่ะ ไพ่ขยายนะคะ ไพ่ขยายใบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ขอตีสองความหมายก่อนนะคะ หนึ่งความหมายที่หนึ่งเนี่ยมันแปลว่าอะไรอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแน่นอน มันมั่นคง มันไม่มั่นคงแล้วนะคะ จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ทุกๆเรื่องนะ กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาดีๆกับเรา เขาอะไรเงี้ย วันนี้อาจจะเหมือนเห็นความผันแปร เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะ เขาก็ไม่ได้เหมือนกับดีกับเราเหมือนก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะหน้าไพ่ใบ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับผู้ใหญ่มองดูเด็กอะนะคะ เช่นว่าสมมตินะ คนที่คุณเคยเวลาเดือดร้อนอะไรคุณก็ไปขอความช่วยเหลือเขาตลอดเนี่ย เขาไม่เคยปฏิเสธคุณเลย เขายื่นมือช่วยเหลือคุณเสมอ วันนี้เนี่ยที่คุณไปขอความช่วยเหลือมันอาจจะกลายไปว่าเขาไม่ได้ เอ่อ เขาไม่ได้รีบหยิบยื่นความช่วยเหลือให้อะนะคะ แต่เป็นเหมือนคนไต่ตองคิด เขาคงจะดูมากขึ้นว่าเหมาะสมไหมที่จะให้นะคะ หรือว่าเหมือนกับช่วยตลอดไม่ได้ช่วยตัวเองเลย อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะหรือเหมือนกับเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่าคุณนิ่งมานานจนตอนนี้คุณรู้สึกคุณไม่ไหวละนะคะ คุณระเบิดขึ้นมาคุณปล่อยพลังขึ้นมา แล้วถามว่าดีไหม ไม่ดีนะคะ เพราะดูลักษณะหน้าไพ่เนี่ยคุณยังเป็นรองนะ มีคนที่คอยมองคุณอยู่ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับคุณสามารถ เอ่อ ขอความช่วยเหลือเขาได้นะคะ เป็นคนที่ยังมีอิทธิพลต่อเราอยู่เนี่ย เขาก็อาจจะมองด้วยสายตาที่ไม่ ไม่เป็นมิตรนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรให้ระมัดระวังนิดนึงนะ มิถุนในช่วงนี้นะคะ อืม อ่า ต่อมาเรามาดูเรื่องการ การงานนะคะ ไพ่การงานเนี่ย อ่า มันขึ้นไพ่แบบนี้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะคะ ดิฉันบอกว่าอะไรที่มันสอดคล้องกันเนี่ย เอ่อ ใกล้ๆกันเนี่ยมันอ่านกันได้นะคะ อาจจะหมายถึงธุรกิจอะไรที่เราทำอยู่เนี่ยนะคะ อยู่ดีๆเนี่ยมันหลุดจากมือเราไปเฉยเลย เช่นว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะได้แล้วนะคะ คุยกันไปจนเหมือนกับเรียบร้อยแล้วเขาเลือกเราอะ ถึงเวลาสุดท้าย อ้าว เขาไปเลือกคนอื่นนะคะ เช่นเราไปเสนอ เราไปเสนอแล้ว เราเข้าไปคุยแล้ว มีคู่แข่งเยอะแยะ แต่เราโดดเด่นที่สุดเลยนะคะ ทีท่ามันมาอย่างนั้นให้ความหวังเรา แต่พอเวลาสรุปสุดท้ายจบ ไปเลือกคนอื่นนะคะ อย่างนั้นก็ได้ มันแปลเหมือนอะไรที่พลิกผัน อะไรที่คาดไม่ถึงอะนะคะ ม้ามืดมาตอนสุดท้าย แต่ว่าม้ามืดมันดันไม่ใช่เราไง นะคะ หรือมันขึ้นเรื่องการงานใช่ไหมคะ หรือจะตีความอย่างนี้ก็ได้ว่าเหมือนกับ เอ่อ คล้ายๆกับเช่นว่า อ่ะ ที่ตรงนี้เป็นที่ของเรา เราทำธุรกิจมานานเลย จนเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมาแล้ว อยู่ดีวันนี้เขาไม่ให้ขายซะงั้นน่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนกับเจ้าของที่เขาไม่ให้ขาย เขาให้ไปขายที่อื่น หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางทีเราไปได้ที่อื่นมาเนี่ย ไพ่มันขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ ทำเลหรือว่าลูกค้าอะไรเงี้ย มันไม่ดีเท่าที่เก่า มันก็เลยเป็นภาพลักษณะของคนเห็นไหมคะ คิดมากจนหัวโต อะไรเงี้ย มันแล้วก็เหมือนกับอีกความหมายนึงก็คือเหมือนกับว่ายังหาที่ไปไม่ได้ก็ได้นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหน ยังไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนนะคะ สำหรับคนที่เป็น อ่า ทำงานประจำนะคะ อาจจะเหมือนกับตำแหน่งที่เราทำทำอยู่ดีๆ อย่างเงี้ย อยู่ดีๆเขาก็ลดบทบาทหน้าที่ลงนะคะ คล้ายๆกับมีคนอื่นเข้ามาทำงานแทนเราได้อะนะคะ เราก็เลยเหมือนกับค่อยๆไร้ความหมายไป อย่างนั้นก็ได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้น ต้องทำตัวให้มีความสำคัญไว้นะ แต่ไม่ใช่กลางนะ เพราะว่ามันขึ้นมาว่าเหมือนกับถ้าเหมือนกับปล่อยพลังออกมาเนี่ยไม่ดีนะคะ อ่า ต่อไปความ เอ่อ ต่อไปเรื่องของการเงินนะคะ การเงินใบนี้นะคะ เป็นไพ่ใหญ่นะคะ เป็นไพ่ของการคิดไตร่ตรองตรึกตรองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ใหญ่อย่างที่บอกไพ่ใหญ่ความรับผิดชอบก็เยอะ พอมาขึ้นเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ บางทีรายได้เนี่ยไม่น้อยนะคะ แต่ภาระก็ไม่น้อยเช่นกันนะคะ ก็เลยอยู่ในช่วงที่ต้องคิดนะคะ ต้องคิดจะขยับขยายหรือคิดจะทำอะไร หรือไพ่หมายถึงว่าตอนนี้จะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ย ให้คิดเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่ปกติคนได้ไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะขึ้นในตำแหน่งเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นคนช่างคิดเสมอนะคะ คือไอ้ไพ่ใบนี้มันให้จะบอกว่ามันดีก็ดีนะคะ คือเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยรอบคอบคิดเยอะ แต่ข้อเสียของมันก็มีว่าบางทีคิดเยอะจน คิดเยอะจนช้า จน จนเหมือนกับไม่ทันคนอื่นนะ คิดไม่ทันการกว่าจะคิดเสร็จจบเนี่ย คนอื่นเขาคิดจบไปหลายกระบวนท่าแล้วนะคะ ลักษณะไพ่นี้เพราะเป็นคนแก่ไง ถ้าเป็นคนหนุ่มคิดเนี่ย ถ้าเป็นไพ่แล้วเป็นคนหนุ่มนั่งคิดเนี่ย อาจจะคิดอะไรได้เร็วๆนะคะ คิดไต่ตองเร็วๆ แต่อันเนี้ยอาจจะติดแนวแบบอนุรักษ์นิยมนิดนึงนะคะ คือคิดกลัวไปหมดกังวลไปหมดนะคะ รวมถึงนะคะ สำหรับคนที่เหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ หรืออะไรเงี้ย อาจจะหมายถึงช่วงนี้เรื่องการเงินของคุณนะคะ คุณอาจจะ คล้ายๆกับ ให้ ให้ลูกหลานหรือให้คนอื่นเนี่ยไปลงทุนนะคะ ลักษณะไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นไพ่เด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งเนี่ย เหมือนกับเราให้เงินไปลงทุนก็ได้นะคะ อ่า ต่อให้ไม่เป็นลูกหลานก็ได้อะ เหมือนกับว่าเราให้กับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้น เออ การซื้อหุ้นก็ได้ การลงกองทุนก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเงินตัวเราเนี่ยจะไปเกิดผลประโยชน์ แต่ทำไปทำมาเนี่ยค่ะ มันเป็นลักษณะ เห็นไหมคะ แบบ พื้นดินมันแห้งผากไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าเงินที่คุณคิดว่าคุณจะเอาไปต่อยอด หรือไปทำให้มันเพิ่มพูนน่ะ มันกลับให้ผล ผลที่ไม่เป็นไปตามคิดอ่ะ มันก็เลยทำให้เราเครียด ทำให้เรากังวลนะคะ รวมถึงการให้การหยิบยืมด้วยนะ ให้หยิบยืมกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะเหมือนกับเอาไปทำให้เปิดประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับอาจจะมีการตกลงกัน เพราะมันเป็นไพ่ครุ่นคิดใช่ไหมคะ มันต้องไม่ใช่การแบบว่า ให้ธรรมดานะคะ อาจจะเหมือนกับว่ามีการแบ่งผลประโยชน์กัน เราออกทุน เขาบริหารนะคะ แล้วเดี๋ยวได้กำไรแบ่งกัน แต่สรุป ตอนเนี้ยที่ไพ่มันเห็นก็คือทุนก็เหมือนจะไม่ได้กลับนะ ไอ้กำไรก็ท่าทางว่าจะไม่มีเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องเครียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก ไพ่ความรักใบนี้แปลว่า เอ่อ ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเตือนนะคะ เป็นไพ่เตือนที่ดีนะคะ มันอย่างที่ดิฉันเคยบอกว่าเหมือนกับ คนรักของเราหรืออะไรเงี้ย ถ้ากรณีที่เราปล่อยให้มันเลยเถิดไปนะคะ ผ่านพ้นไปจนเหมือนกับยาก เอ่อ ยากที่จะเยียวยา ยากที่จะแก้ไขนะคะ ไพ่ใบนี้น่ะมันเป็นไพ่ที่คนหนึ่งเนี่ยนอนอยู่ในโลงแล้วนะคะ อีกคนหนึ่งเหมือนมานั่งครุ่นคิด นั่งเสียใจ นั่งอะไรอย่างเงี้ย มันผ่านแล้วอะ เหมือนถ้าเป็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมานะคะ หรือความรักที่เราทำให้เขาหลุดลอยไปแล้ว เขาไปแล้วอะนะคะ เราจะมาคร่ำครวญ หรือบางทีขอโอกาสการแก้ตัวเนี่ย มันไม่ย้อนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความรักทุกๆอย่างนะคะ ให้ตัดสินใจให้ดี ให้คิดให้ดีนะคะ เพราะไพ่ ไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย หมายความว่า ต้องระวังนะ ถ้าคุณปล่อยให้เขาหลุดมือไป หรือปล่อยเขาไปเนี่ย คุณจะไม่ได้เขากลับมานะคะ ไพ่ใบนี้แปลว่ายังไงคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ อ่ะ ดูคู่กันเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ เออ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของการระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับถ้าตอนนี้จะทำอะไรลงไปเนี่ย ให้คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบนี้อย่างที่ฉันบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ การที่เราคิดหรือผ่านการ ผ่านการวางแผนมาอย่างดีแล้วนะ คุณจะได้รับผลของมันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักให้เลือกว่าสมมตินะ คนคนนี้เข้ามาในชีวิตเรา เขาเหมาะกับเราจริงๆไหม หรือเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ เพราะทันทีที่คุณเหมือนคุณเลือกอะ คนคนหนึ่งเนี่ย มันอาจจะหมายถึงคุณต้องปล่อยอีกคนหนึ่งไปนะคะ หรือเหมือนกับการที่เราเลือกผิดน่ะ นะคะ ไพ่มันเลยขึ้นมาเตือนว่าให้เลือกให้ดีแล้วกันนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณเลือกได้ดีนะคะ โอกาสที่คุณจะมีความสุข โอกาสที่เหมือนกับ ได้ ได้ ได้เจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะ มันมีโอกาสรออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีว่าคนข้างหน้าเราเนี่ยมันใช่คนนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ อย่าถามดิฉันนะคะว่าแล้วคนไหนล่ะ อันเนี้ยมันบอกไม่ได้นะคะ ร้อยคนก็ร้อยเรื่องราวนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีใครช่วยเราได้นะ บางกรณีเราต้องช่วยตัวเราเอง เราต้องใช้ความคิด อะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเราเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อย่างที่เคยบอกว่าคิดด้วยใจที่เป็นกลางๆนะคะ คิดด้วยใจที่แบบยุติธรรมอ่ะ อย่าเอาเรื่องของเหมือนอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องมากนัก แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจได้ดีนะคะ ทีนี้ไพ่สรุป นะ ไพ่สรุป ไพ่นี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ประมาณว่า คือตอนนี้นะคะ สถานการณ์มันคลุมเครือในทุกเรื่อง นะคะ ถ้าอะไรที่มันเหมือนกับยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งลงมือทำ อย่าเพิ่งปฏิบัตินะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ว่าไพ่มันจะอ่านกันมาเป็นทอดๆใช่ไหมคะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณแก้ไขได้ คุณรับไหว คุณอะไรอย่างเงี้ย เช่นจะไปลงทุน มั่นใจว่า สมมุติว่าถ้าเราเสียเงินก้อนนี้ไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพ่อแม่เรายังมีนะคะ ทุนเรายังมี แต่ทำไปทำมาเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่คุณทำน่ะมันบานปลาย ทำไปทำมาคล้ายๆกับกูไม่กลับแล้วอะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้จึงขึ้นมาบอกแนวทางประมาณนั้นนะคะ ว่า ทำอะไรด้วยความถึงพร้อมของตัวเองก่อนนะคะ เพราะดูลักษณะนะคะ น้ำมันไม่นิ่งอะ อ่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่ความขัดแย้งค่ะ นะคะ หมายถึงช่วงนี้เนี่ย การที่คุณจะทำอะไร มันอาจจะมีเหมือนกับแรงขัดเยอะนะคะ แล้วเขาขัดเนี่ย ดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นการขัดที่ดีนะ เพราะคุณอยู่ในภาวะที่ เหมือนกับการตัดสินใจของเราไม่ดีอะ อย่างที่ฉันบอกว่า จากคนที่นิ่งมาตลอดวันนี้ อยู่ดีๆก็เหมือนทนไม่ไหวขึ้นมา แล้วก็ เอ่อ ทำอะไรออกมาด้วยอารมณ์อะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น มีคนแสดงความคิดเห็นที่ไม่ ไม่ ไม่ตรงตามใจเรา เช่น สมมุตินะ สมมุติว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักก็อาจจะหมายถึงว่าเราไปชอบคนคนหนึ่ง แต่คนรอบตัวเราเขาอาจจะออกมาห้าม ออกมาชี้ให้เห็นถึงความไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย แล้วเราเองก็อาจจะฮึดฮัด ไม่สนใจไม่พอใจนะคะ ไพ่จึงขึ้นมาเตือนว่าให้คิดให้ดีๆแล้วกันนะคะ อย่าเอาอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมาเหมือนกับ มาเป็นตัวตัดสินนะคะ ต่อไปเรื่องอะไรดี อาจจะรู้เรื่องการเงินก็เหมือนกันนะคะ การเงินอาจจะเหมือนกับว่า อยากจะทำอันเนี้ยต้องใช้เงินนะคะ จะลงทุนไหวทำได้ มองแต่แง่ดีของมันทั้งหมดเลย ไม่ได้มองถึงแง่ แง่ของ เอ่อ บางคนเนี่ย เหมือนกับแค่บางธุรกิจเนี่ยนะคะ อย่างที่เคยพูดไปแล้วบางธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เข้ามาง่าย ใครแค่มีปัจจัยทางด้านเงินทุนก็เข้ามาได้นะคะ คือเข้ามาได้อะเข้ามาได้จริง แต่ว่า จะออกไปแบบไหนอะ เข้ามาแล้วแบบว่าซื้อสินค้ามาเยอะๆๆๆแล้วก็มาจมมากองไว้ขายไม่ได้ของบางอย่างมันมีอายุนะ ดิฉันเคยเจอบ่อยๆในช่วงพักหลังนี้นะคะ ก็คือสาวๆที่เหมือนกับ ขายครีมอะนะคะ พอคุยกันว่าทำอาชีพอะไรคะ อาชีพพิเศษทำอะไรคะ หลายคนก็ขายครีม ขายเครื่องสำอาง แต่ว่า คือไม่ได้ผลิตเองนะ ไม่ได้อะไร ก็คือเหมือนกับไปจ้างเขาผลิตอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่เหมือนเข้ามาง่ายอะค่ะ แต่ใครจะอยู่ อยู่ให้ยืดเนี่ย มันยากนะ คือธุรกิจอย่างเรา เอ่อ บางทีเราอย่าไปคิดแค่ว่าของเรามีคุณภาพนะ ยังไงมันก็ขายได้ เราสั่งอย่างดีเลย เราไม่ใช่ครีมกิโลนะ เราสั่งมา อื้อหือ ผลิตมาอย่างเยี่ยม แต่อย่างที่บอกค่ะว่า มันต้องหาจุดเด่นให้มันน่ะ ไม่นั้นใครๆก็จะขายได้ ใครๆก็ เราดีแค่ไหนไม่มีใครรู้หรอกนะคะ คือบางครั้งเนี่ยมันต้องอยู่ต้องการโปรโมท ต้องรู้เรื่องจากช่องทางคุณเก่งจริงหรือยังนะคะ เพราะไพ่บอกให้คุณวางแผนให้ดีๆเนี่ย เรารู้รอบของมันหมดหรือยัง ถ้าอยากจะเริ่มทำเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนดีไหม แล้วบางทีก็เหมือนกับนี่ค่ะ ฟังคำทัดทานของคนอื่นบ้างนะคะ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ บางคนทำแล้วประสบความสำเร็จก็มีนะ อืม แต่ที่คุยมาส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ คือ ธุรกิจอะไรที่มันเข้ามาง่ายอะ แล้วคู่แข่งมันก็จะเยอะนะคะ ไพ่ใบนี้มาแล้วนะคะ ให้ระวัง เห็นงูไหมคะ มาหลายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรที่อยู่ข้างหน้าอีกเยอะที่เราจะต้องแก้ไขที่เราจะต้องฟันฝ่านะคะ ให้ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ให้ค่อยๆเหมือนกับเตรียมตัวเดินไปด้วยความก้าวย่างด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะคะ สำหรับชาวราศี มิถุนนะคะ เมื่อกี้ที่ฉันพูดเดือนผิดมั้งเปล่า มิถุนนะคะ เผอิญเวลาทำคลิปติดๆกันเนี่ยชอบพูดซ้ำเดือนกัน อันนี้ของมิถุนนะคะ ก็ประมาณคร่าวๆนี้นะคะ ก็ออกในแนวว่าช่วงนี้มิถุนเนี่ยทำอะไรให้มีความรอบคอบระมัดระวังนะคะ ถ้ามีคนตักเตือนมีคนอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้มากกว่าเรานะคะ หรือว่าเขามอง เขามองเห็น จุดบอดของมันนะคะ บางทีเราเนี่ยด้วยความที่เราอยากได้ใจเราไปแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เราไม่เห็นถึงปัญหาหรือไม่เห็นข้อเสียของมันนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การใช้อารมณ์นะคะเนี่ยอย่างอารมณ์ ให้ระวังนะคะเพราะว่าเหมือนกับการใช้คำพูดกับบุคคลอื่นก็เหมือนกันนะคะบางทีเราเราคิดว่าคนคนนี้เขาไม่มีอะไรหรอกไม่เป็นไรเราจะพูดอะไรกับเขาก็ได้อย่างเงี้ยนะคะแต่ไพ่ใบนี้มันกลายไปว่าเหมือนกับคนคนนี้ทำไปทำมาอาจจะเป็นคนที่เราต้องกลับไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะแล้ว แน่นอนว่าเอ่อเหมือนคนเราอะถ้ามันมีเรื่องมีราวอะไรต่อกันแล้วเนี่ย ความอยากช่วยเหลือความเอ็นดูอะไรมันก็จะน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มิถุนในทุกๆเรื่องนะคะทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะรู้เขารู้เรานะคะอย่าเพิ่งเหมือนกับอย่าไปคิดว่าเออยังไงฉันก็ไปได้ยังไงฉันก็ ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้อะไรที่มันแน่นอนมันก็อาจจะไม่แน่นอนนะคะ โอเคค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ